ถามว่า อาจารย์เบียร์จะพูดบอกว่าเดี๋ยวเอากระโถนตีปาก สโลแกนอย่างนี้ถามว่าอามาก็เลยบอกว่า มีคนมาพูดว่าอาจารย์เบียร์พูดหยาบ อามาก็เลยบอกว่าให้ไปดูในอันนี้มาไม่พูดเข้าข้างนะแต่ให้ไปดูในกุณาลชาดก พระพุทธเจ้าตอนไปประทับที่กบิลพัส ราชกุมาร500ที่มันไปอยู่ระยะป่าโคริยะวงศ์และสักยะวงศ์อย่างละ250เอาไปถวายให้บวชเป็น ภรรยากันหมดเลย ที่พระเจ้าเห็นว่าบุคคลที่อายุน้อย ก็เลยพาไปที่ บนเขาหิมาลัย พอเข้าไปนะที่นั่นเสร็จพบกลุ่ม500ท่านที่เป็นนักบวชเนี่ยนักบวชใหม่ๆราคะแรงกล้าคิดถึงแต่เมียคิดถึงแต่ลูกเมียใช่ไหม พระเจ้าก็เลยแสดงอดีตชาติของพระองค์ตอนเป็นพระโพธิสัตว์ก็เลยเล่าเรื่องกุณาละนกกุณาละกับนกปูนะมุขะ พระโพธิสัตว์เป็นนกกุณาละ แล้วมีบริวารอย่างบริวารเป็นผู้หญิงเต็มไปหมดเลยเป็นนกตัวเมียหมดเลย แล้วเวลานกกุณาละพูดกับนางนกตัวเมียพูดยังไงอ่ะ พูดยังไง ไม่ต้องพูดภาษาบาลีแล้วแปลเป็นภาษาไทยเลยนะ แต่อันนี้เอามาพูดตามพระไตรปิฎกนะ เวลาเพราะว่านกเหล่านี้เป็นนกที่ขาดสติบ่อยๆ นกกุณาละซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ก็เลยตำหนิบอกว่า ใช้คำว่าอีเข้าไป อีถอยเขาใช้เข้าไปนะโยม อีถอยละลาย โยมว่าหยาบไหมคำนี้ หยาบไม่หยาบ อีกคำหนึ่งว่าอีถอยฉิบหายหยาบไม่หยาบ อีนางโจรหยาบไหม
อืมหยาบ
อีเผลอเลอหยาบไม่หยาบ
หยาบค่ะ
หยาบไม่หยาบ หยาบไม่หยาบ
หยาบค่ะ
ฮะ
อีเผลอไม่เท่าไหร่
ถอยละลายหยาบ
ถอยละถอยละลาย
ถอยฉิบหาย
อ๋อหยาบค่ะ
อีนางโจร หยาบ
หยาบเจ้าค่ะ
อีเผลอเลอ
ไม่เท่าไหร่เจ้าค่ะ
<laughs> อีเผลอเลยไม่เท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็ ไม่พูดอีกสองคำหยาบกว่านี้
<laughs>
ประเด็นคืออย่างนี้
กำลังพูดถึงเกี่ยวกับคำหยาบนะคะ
ที่พระโพธิสัตว์พูดอย่างนี้
ว่าแบบไหนหยาบหรือไม่หยาบ
พูดกระตุก แต่ไม่ได้มีจิตใจหยาบไม่ได้พูดด้วยโทสะ ถ้าสมมตินะ อาจารย์เบียร์เนี่ยพูดบอกว่า แต่ โทสะนี่หยาบ แต่ถ้ากระตุกให้สติทุกครั้งได้สติทุกครั้งได้สติทุกครั้งก็เลยไม่เผลอได้สติทุกครั้งก็มีสติพอจะโกรธก็กระตุกให้ออกจากความโกรธพอจะโลภก็กระตุกให้ออกจากความ โลภพอจะหลงก็กระตุกให้ออกจากความหลงท่านจึงต้องพูดพูดพูดแบบนี้ นี่คือคุณนกกุณาละพญานกกุณาละแล้วท่านระลึกชาติได้ด้วยนกตัวนี้แล้วท่านก็เลยเล่าเรื่องต่างๆและ ส่วนอดีตชาติของพระอานนท์ ชื่อนกปุณมุขะ พูด เพราะ ไปไปมามาพอป่วยขึ้นมาปุ๊บผลปรากฏว่าเขาทิ้งหมด คือไม่อบรมลูกน้อง ฉะนั้นการพูดกระตุกเนี่ย แต่แล้วแต่วิธีการนะเขาเรียกเป็นวิธีการของแต่ละบุคคลอามาก็พูดแต่มาไม่พูดหยาบ แต่ถ้าสมมตินะอามาเจอยอมคิดอามาบอกว่า ขอให้เดินขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะ แต่มาคิดให้โยมวิบัติเนี่ยคำอย่างนี้ก็หยาบ แต่ถ้าพูดหยาบใจหยาบนี่เป็นหยาบพูดไม่หยาบภาษานั้นไม่หยาบแต่ใจไม่หยาบไม่เรียกว่าหยาบใจหยาบด้วยภาษาออกมาหยาบด้วย หยาบใจหยาบภาษาอ่อนหวาน ก็หยาบ อย่าง ยกตัวอย่างเช่นว่านักร้องใช่ไหมหรือนักแสดงขอไปคุยกับนักแสดง นักร้องก็บอกว่าออกมาเนี่ยบอกว่า ขอกราบงามๆบนหน้าตักของทุกท่าน บอกว่า คิดถึงเขาท่านทั้งหลายเหลือเกินว่าคิดถึงจนนอนไม่หลับเลย แต่จริงๆไม่เคยคิดถึงใคร ในกรณีอย่างนี้คำพูดลักษณะนี้เป็นคำพูดที่ปิ้นป้อนได้เลยนะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้พูดแก้ตัวให้แต่ว่าให้ไปปรับเอง ว่าถ้าพูดแล้วโกรธเป็นหยาบจริงๆแต่ถ้าพูดเพื่อเตือนสังคมกระตุกสังคมและเป็นวิธีการ เพื่อจะเตือนให้มนุษย์เนี่ยรู้สึกกระตุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเป็นสติสัมปชัญญะอย่างนี้ไม่เรียกว่าหยาบ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้พระใคร แต่พอพูดอย่างนั้นอะไรก็โดนกระเด็นออกหมดเลยอย่างนี้ เข้าใจอย่างไรเนี่ยฉะนั้นประเด็นต่างๆตรงนี้ก็เลยพูดให้ฟังว่าเนี่ยสภาพสังคมที่แหลมคมมากแต่ชื่นใจที่ว่า มารู้ว่าพระท่าน อยากเจออยากอะไรต่างๆก็ ท่านจะอยากที่จริงในการแก้ปัญหาเนี่ยมัน ประมาณการแก้ออกอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคหรอก ถ้าจะแก้กันจริงๆก็แก้ข้างหลังใหม่ปุ๊บแป๊บเดียวก็จบและเสร็จก็ต้องมานั่งคุยกันข้างนอก เขาเจรจากันแบบนี้ดูแต่ละประเทศเนี่ยสังเกตดูดิ เลื่อนลอยฟั่นเฟือและเลื่อนลอย บางทีก็สมาธิสั้น นี่แหละประเด็นคือตรงนี้แหละบอกว่าทำที่อามาก็นำเสนอตรงนี้ว่า แตกต่างไม่แตกแยก อามาชี้เห็นว่าธรรมชาติของตา เรียกว่าตาหูนะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยถึงสมองเรียกว่ามันเหมือนกันไหม ทำหน้าที่ต่างกันไหม เห็นไหมตากับหูตากับจมูกปากกับฟันปากกับลิ้นมันคนละหน้าที่ แต่ให้สังเกตดูนะว่าเขาทำหน้าที่ต่างกัน แต่เขาไม่เคยลุกขึ้นมาทะเลาะกัน เอาหัวใจ ก็หัวใจมีหน้าที่ในการปั๊มเลือดสูบฉีดโลหิตเอาไปหล่อเลี้ยงอวัยวะร่างกายต่างๆอันนี้เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะเนี่ย ฉะนั้นอวัยวะทุกชิ้นเนี่ยเขาก็ตาก็ไว้ดูหูก็ไว้ฟังจมูกก็ไว้ดมปากก็ไว้กินไว้เคี้ยวไว้พูดอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำหน้าที่ของมันตามบริบทที่มันทำ แต่มันไม่เคยลุกขึ้นมาขัดแย้งกัน ต้องการชี้ให้เห็นว่า มนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ด้วยกันแต่มนุษย์ขัดแย้งกันแสดงเห็นชัดว่ามนุษย์ไม่เข้าใจความต่าง และไม่ใช้ความต่างให้เป็นประโยชน์ในการเชื่อมประสาน พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ปัญญาพลังกำลังคือปัญญา แล้วก็บอกว่าวิริยะพลังพลังคือความแกล้วกล้าอาหาร อนวัชพลังกำลังคือความสะอาดบริสุทธิ์กายวาจาใจสะอาดแล้วสุดท้ายคือสังขาพลังพลังในการเชื่อมประสาน เนี่ยมนุษย์พิเศษตรงนี้ หนึ่งมนุษย์มีปัญญารู้ลึกรู้ชัดรู้รอบสอง มนุษย์มีความกล้า ฝึกความกล้ากล้าอาหารอดทนเป็นต้นได้ แต่มนุษย์ต้องฝึกนอกจากมีปัญญามีความกล้ากล้าแล้วต้องสะอาดด้วย เหมือนอาจารย์เบียร์บอกว่า ลุกขึ้นมา ชี้สังคมตึ้ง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  อาจารย์เบียร์ก็ต้องกล้าจนเขาตรวจสอบ ใช่ไหมเขาตรวจสอบไปแล้วนี่สะอาดจริง ว่าตนเองเนี่ยกายวาจาใจสะอาดมีความบริสุทธิ์ใจจริงก็นี้ได้ หนึ่งปัญญาสองความกล้าสามความสะอาด แต่ เพิ่มให้อีกข้อหนึ่ง สังคหพลัง กำลังแห่งการเชื่อมประสาน เพราะมนุษย์เนี่ยถ้าพัฒนาตรงนี้ได้เนี่ยจะกลายเป็นบุคคลสังคหพลังเนี่ยกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมหนึ่ง เป็นคนให้ เป็นคนก็มีนะก็ ชอบไหม ไปตามวัดต่างๆไปให้ไปช่วยเหลือชุมชนต่างๆต่างๆนี่แปลว่าให้ นั้นให้ด้วยเมตตาอย่าง ให้ด้วยกรุณาและให้มุทิตานี่มาแล้วนี่คือสังหะ แล้วคำพูดอันนี้พูดด้วยเมตตาพูดด้วยกรุณาพูดด้วยมุทิตา